ชงชาเขียวยังไงไม่ให้ฝาด มาดูกันเลย จากคลิปที่แล้วใส่เนื้อหาไม่ครบ คลิปนี้ขอแก้ตัวนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปฝากกดหัวใจกดติดตามคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปบันทึกไว้ดูทีหลังให้ด้วยนะครับ มาเริ่มทำกันเลย ผงชาเขียวตรามือ 200 กรัม 1 ห่อ น้ำเปล่า 5,000 ml ผงครีมเทียมตราดีมี่ฟ้าใช้ 200 กรัม น้ำตาลทรายขาวใช้ 400 กรัม นมข้นจืดตราคาร์เนชั่น 385 กรัม ใช้ 2 กระป๋อง ครีมเทียมข้นหวานตราคาร์เนชั่นใช้ 800 กรัม ต้มน้ำให้เดือดด้วยไฟแรง จากนั้นให้เพื่อนๆทำการปิดแก๊ส พักน้ำของเราไว้ประมาณ 2-3 นาที ทำไมเราถึงต้องพักน้ำนะครับ เพราะชาเขียวเขาไม่ชอบน้ำที่ร้อนจัดมาก เมื่อเราพักน้ำจนครบ 2 นาทีแล้วก็ให้เพื่อนๆใส่ชาเขียวลงไปได้เลย คนตามเข็มนาฬิกา 4 รอบกับครึ่งรอบเพื่อให้ชาหยุดนิ่ง ปิดฝาหม้อแล้วตั้งเวลาอบชาไว้ประมาณ 3-5 นาทีพอนะครับ ถ้าเพื่อนๆอบนานกว่านั้น ก็จะทำให้ชาเขียวของเรามีรสฝาดได้ เมื่อเพื่อนๆทำการอบชาจนครบ 5 นาทีแล้ว ก็ให้นำมากรองด้วยผ้าขาวบางหรือถุงกรองชาแบบผมก็ได้นะครับ เทคนิคอีกอย่างหนึ่ง เวลาที่เราบีบน้ำชา เราก็อย่าบีบแรงมากนะครับ เพราะจะทำให้ชาเรามีรสฝาดได้ เมื่อเราได้เบสชาเขียวแล้วก็ให้เพื่อนๆนำมาเทกลับไปกลับมา 4-5 รอบ ขั้นตอนนี้ต้องระวังนะครับ เพราะน้ำชาร้อนมาก การที่เราเทกลับไปกลับมาเพื่อให้ชาได้สัมผัสกับอากาศ จะทำให้ชาเรามีรสชาติที่เข้มขึ้น เมื่อเราเทกลับไปกลับมาเสร็จแล้ว ก็ให้เพื่อนๆใส่ส่วนผสมทั้งหมดของเราลงไปได้เลยนะครับ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดของเราละลายเข้ากัน นำไปตั้งพักไว้ให้พออุ่น เมื่ออุ่นแล้วก็นำไปกรอกใส่ภาชนะตามที่เพื่อนๆมีเลยนะครับ เก็บแช่ไว้ในตู้เย็นได้นาน 5-7 วัน แล้วแต่การรักษาอุณหภูมิของแต่ละคน ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะครับ